หนึ่งถังน้ำมันเนี่ย
ลุงเห็นรถใหม่ครับ
ไหน
สี่ล้านสาม สี่แปด ร้านค้า อาตี๋เขาซื้อน่ะลุงอาตี๋อยู่นู่นอ่ะ
นะ
นู่นนะอาตี๋อยู่นู่นอ่ะ
ไอเต๋
ครับลุง
มึงซื้อรถมาแล้วเหรอ
มานี่มานี่มาซื้อมาแล้วลุงมานี่
ไม่กูกำลังคิดอยู่อ่ะไอ้เหี้ยรถกาชาก็จะมารถประมูลก็จะมา
ว่า รถกาชาจะมา
เออ
แล้วลอง
แล้วมันเขียนว่ารถยี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบคันแรกเหมือนโดนควายเหมือนล่อควายอ่ะ มึงเป็นควายเปล่ากูถามมึงก่อนเดี๋ยว
พี่ติโอ้ยโทษโทษโทษพี่ตีที่แปดแต่งเต็มยังพี่
มึง มึงเป็นควายเปล่า
ครับ ไม่ไม่ลุงมันไม่มีคำว่าควายเลยอ่ะที่บอกเลยยังไงก็เก็งกำไรได้ครับ
ใช่เหรอ
ว่า ก็มัน
ไม่เสียงมึงเบาจังวะไอ้เหี้ยมึงเพิ่มเสียงหน่อยดิ
เพิ่มแล้วเนี่ย
เบาจัดเลยมึงได้ยินเสียงไอ้ตีเบาดังหรือเบา
เอ่อ อะไรไหนครับ
รอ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 
เบาพี่
แล้วกูต้องทำยังไงมัน
พี่เปิดกระซิบไว้ปะ
เฮ้ยเขาบอกเขามีหมูแล้วเหรอหมูหาจากไหนอ่ะ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
หมูเข้ามายัง
น่าน่าจะสุ่มครับ มันมันเป็นตัวกาชา limited ครับลุง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ้าวแล้วได้ยังอ่ะ
ผมยังไม่ได้ขึ้นไปครับเลยครับมันมันใช้
กาชายังไงนะกาชา limited
ไม่แล้วแล้วมึงไปเอา
มัน
คืออะไร
มาจากไหนอ่ะมึงไปเอามาจากไหน
มัน เห็นน้องบอกว่ามันมันเอาจากไอเหรียญออนไลน์กระทงอะลุง
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย กระทงมาต้องสองวัน ไอสัตว์กูไม่มีสักกระทงเลย
โอ้ไอไอแฟแฟแฟชั่นหมูเนี่ยมันมันจะเป็นกล่องใน limited ของกระทงถูกปะ ใช่ใช่ครับลุงถูกแล้วครับ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยตี เฮียไอตีพากูไปเอากระทงหากระทงหน่อยดิ
ก็มัน
มีมี
มันกินไม่ได้ครับลุง ออนไลน์อย่างเดียว
ต้องออนไลน์ถึงจะได้มาอย่างเงี้ยเราเราใช้เอากี่เหรียญแรกอะ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วมึงเป็นแล้วมึงเป็นพิธีกรอ่ะไม่ได้สิทธิพิเศษควยอะไรเลยเหรอไอ้เหี้ยมึงไปเอาหมูมาดิมึงเป็นพิธีกรเลยอ่ะ
มันเป็นแรกที่ไหนนะอำนวยเหรอ
เอาที่แปดเหรอเอ็มเจดีกว่า
อำนวยอำนวย อุ้ยเหี้ยอยากแรง อุ้ย
ตำรวจอย่าหวังเลยอะต้องอัปเกรดรถอะ
ไอ้ตีรถกูเห็นรถมันอยู่กับที่อ่ะมึงลงรถก่อนได้ปะ
นะ
รถมันอยู่กับที่อ่ะ
อืมมันมีอยู่คันเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
กูอยู่ เลเบลเอ้ยกูอยู่กระลาดกลางเต๋
มันมีร้านกลางเดี๋ยวผมไปผมจะไปดึงสเตเดียมให้แต่ร้านกลางมันงานได้ละตอนเนี้ย
กระลาดกลาง กูอยู่กระลาดกลางกูอยู่กระลาดกลาง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลุงสวัสดีครับลุง
หวัดดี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 
มันกำลังรอเพื่อน
ใครวะ
มันไม่ลงอ่ะ
ก็ติ๊กนี่ครับลุง
อ๋อเออโอเค ทำอะไรเด้
นี่ผมจะทำครอบครัวไงหลุยเดินเล่นสนุกสนุก
อ๋อ
ลุงไปลองรถใหม่มายังครับลุง
ยังเลย
ทีแปดอะ
เฮ้ยได้ยินกูปะได้ยินในวอลปะ
โคตรดี
ได้ยินในวอลปะ
เออแม็กมันจะถามไหมเนี่ย
ไปติไม่อยู่
มันขึ้นมาหากูแล้ว
โหรถแม่งไม่มีเลยไอสัตว์เฮ้ยยืมรถคันหนึ่งเด้
อืมมันมันเพิ่งเอารถผมไปลองครับ
พี่ตินมีที่งัดปะ
เอ็มเจ
ที่ตัวตอน
ไม่มีอะดิต้องไปเอาอ่ะ
มันเพิ่งเอาไปเมื่อกี้เลย
มันพี่พี่มาเล่นร้านสเตเดียมได้ไหมงั้นอะ
ได้ได้ได้
มาดึงได้ไหม แต่มันมาเยอะแล้วมันมาสามสี่คนสามคนแล้ว
ลีลีโอเหรอ
ใช่ใช่เรียวเรียวผัด
ตัวกูบักแน่นอนเลยว่ะไอ้เหี้ย ตัวผมบักว่ะ แป๊บหนึ่งนะ ยี่สิบเอ็ดตึงไหม ยี่สิบเอ็ดตอนนี้ให้อารมณ์เหมือนเราซ้อมวันแรกเลยระบบยังไม่ได้หรอ ผมว่าระบบเขาเอาเรื่องอยู่นะ หมายถึงการที่ผม ผมว่าระบบไฟเขาเอาเรื่องอยู่นะหมายถึง เอ่อสมมติสมมติที่ที่เราเพิ่งเห็นเลยอ่ะวันเนี้ยสิ่งที่เขาทำกับเราทำมาแตกต่างกันนะเวลาเขากักศพกับเรากักศพเนี่ยแม่งไม่เหมือนกันเลย คือเขาเขากักศพสมมติใช่ป่ะเขาอาจจะไม่ดันไปเอาเพื่อนเว้ยเขาจะไม่ค่อยดันไปเอาเพื่อนแต่เขาจะเล่นจะเล่นหลังบ้านให้ให้ฆ่าให้ตายหมดแล้วเขาจะวิ่งขึ้นไปเอาเพื่อนกันทีเดียวเขาจะไม่มีไม่มีแบบมาหนึ่งมาสอง เขาจะไม่มีหนึ่งเอามามาแบบว่าไปเขาจะไม่มีตายฟรีอ่ะเขาจะเขาจะไม่เข้ามาตายฟรีให้ให้เราเว้ย เขาจะวิ่งไปพร้อมกัน คือเขาเล่นเอาชัวร์
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบ ตำมั่วตำซั่วตำแตงต้องหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกิน
แต่มือปืนน่ะ มือปืนมือปืนฝั่งยี่สิบเอ็ดอ่ะผมผมมองว่ายิงแม่นนะ แบบว่าแต่ว่าบนรถยังแบบ ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อ่ะผมยังรู้สึกว่าผมยังจับปืนบนรถเขาง่ายอยู่อ่ะ ปืนบนรถอ่ะ ปืนบนรถเขาเขาล้มล้มล้มอยู่นะเจอเวลาเจอผมอะ ยังจับง่ายอยู่อ่ะปืนบนรถอ่ะ ลงไปเป็นโค้ชได้เนี่ยผมเอา เนี่ยผมผมกรอกผมกรอกไอ้นี่ไม่ได้นะ ผมกรอก เนี่ยผมใส่ลิงก์ลิงก์ ลิงก์ไอไอดิสเนี่ยมันมันมันเข้าไม่ได้ของโฮปเนี่ย เนี่ยผมไปเอามาแล้วเนี่ยแต่มันเข้าไม่เห็นได้เลยเนี่ยมันมันขึ้นที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเราจะใส่ยังไงวะลิงก์อะ ใส่ไดดิสไม่ได้เหรอใส่ยังไงครับทำไม่เป็น ใส่ยังไงอะ ใส่ไงวะ search เหรอ ใส่ยังไงอะทำไม่เป็นอะ ผมเล่นดิสไม่เป็นอะ ล่างสุด ล่างสุดกดไปที่บวกล่างซ้ายหรือล่างขวาล่างสุดแล้วกดไปที่บวก ล่างสุดแล้วกดไปที่บวกล่างเลื่อนล่างใช่ไหม แล้วก็กดที่บวก แล้วก็ จอยเซิร์ฟเวอร์อ๋อนี่ไง อ้าวไม่ได้ กดไม่ได้อะ งั้นผมขอหน่อยดิมีไหม ผมขอหน่อย มีลิงก์ไหมล่ะ ผมก็เอามาถูกนะ อ๋อได้ละโอเค ได้ละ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  เลข Discord เหรอวะ เลข Discord กูหามาจากไหนวะเลข ไอ ดี Discord กดคลิกขวาที่ชื่อ นี่เหรอ ไม่แต่ชื่อมันยาวสัตว์เลยนะ เนี่ย เนี่ยผมก๊อป ไอ ดี ละอย่างนี้เหรอ อ๋อ โอเค ใช่ไหมนะ โอเค แม็กซ์ จัน แม็ก เจ เค แล้วกัน อายุ ร้อยยี่สิบแล้วกัน การ stream ต่อวัน หกแปดชั่วโมง ช่วงเวลา stream ช่วงเวลา stream หกโมง หกโมงเย็น ไม่ดีกว่า เก้าโมงเช้า ชื่อ ชื่อทางช่อง stream Rebirth ที วี ลิงก์ ช่อง stream หากมีเว้นหนึ่งเว้น ลิงก์ stream เอาเป็น ใส่ใส่ YouTube ไปแล้วกัน ไปถูกไปแล้ว โอเค ผมสมัครไปละ รอรอ